ฝึกลูกแบบไหนให้พูดได้ไว เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะมาแนะนำสำหรับคุณแม่นะคะ ที่มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการพูดของลูกนะคะ เรามีวิธีการกระตุ้นแบบไหนที่จะทำให้ลูกของเราพูดได้ไวนะคะ ตามพัฒนาการของลูกนั่นเอง ควรให้เด็กเล่นกับคนอื่นๆนะคะ คุณแม่เมื่อถึงวัยที่ลูกจะเริ่มพูด เก้า เดือนขึ้นไปก็ควรที่จะเริ่มฝึกเล่นแล้วนะคะ ไม่ให้เล่นเฉพาะคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่อยู่ในบ้านเท่านั้น ทำให้ลูกเขารู้สิ่งแวดล้อมอื่นๆด้วยนะคะ กระตุ้นให้เล่นกับเด็กอื่นๆ มีพี่น้องที่อยู่ในวัยใกล้เคียงกันนะคะ ถ้าเขาห่างกันอายุกันไม่เยอะนะคะ หนึ่งถึงสาม ปีอย่างเงี้ย ก็จะช่วยให้ให้เขาเนี่ยพูดได้ไวขึ้นนะคะ ภาษาเขาก็จะค่อนข้างเร็วกว่าเด็กที่มีลูกคนเดียวนะคะ ในบ้านนั่นเอง การที่มีเด็กข้างบ้านก็มีประโยชน์นะคะ คุณแม่ให้เขาเล่นด้วยกันนะคะ จะสังเกตได้เลยนะคะว่าเด็กเขาจะชอบเข้าหาหรือว่าชอบเล่นกับเด็กด้วยกัน หรือกับวัยหนุ่มสาวนั่นเอง การที่เราพูดคุยบ่อยๆ เล่นกับเด็กบ่อยๆ สิ่งนี้แหละค่ะที่จะเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้เด็กพูดได้เร็ว ไม่เฉพาะเฉพาะคุณพ่อคุณแม่หรือคนในบ้านที่พูดคุยเล่นด้วยบ่อยๆนะ การเล่นกับเด็กข้างบ้านนะ หรือว่าคนรอบบ้านก็จะช่วยให้กระตุ้นเขามีพัฒนาการด้านภาษาที่ดีด้วย เวลาพูดกับลูกนะคะ ก็คือพยายามพูดโต้ตอบ ให้เขาพูดบ้าง เราพูดบ้างนะ ทำเสียงสูงๆต่ำๆ อ่ะ เลียนแบบเสียงสัตว์เหล่านั้น สัตว์ต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้นให้เขาพูดนะคะ ใช้ภาษาได้คล่องขึ้นนั่นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่ การอ่านหนังสือหรือว่าอ่านนิทานให้ลูกฟังเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีมากๆ กระตุ้นการฟังสมาธิ แล้วยังช่วยเรื่องของกระตุ้นการภาษานะคะ ให้ลูกเนี่ยได้พูด มีการพูดภาษานะคะ เลียนแบบ อ่า หนังสือนิทานต่างๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการร้องเพลง หากเราพาลูกร้องเพลงนะคะ ทำเพลงกับเขาบ่อยๆ ฝึกเขาร้องเพลง ฝึกเขาเต้นด้วย ก็จะได้พัฒนาการด้านภาษาต่างๆด้วย ด้านร่างกายด้วยนะคะ ไม่เพียงแต่ด้านภาษาเท่านั้น เพราะฉะนั้นคนในบ้านนี่ก็สำคัญนะคะ คนนอกบ้านก็สำคัญ กระตุ้นให้เขาพูดบ่อยๆนะคะ หลีกเลี่ยงการให้ลูกที่จะเล่นพวกหน้าจอต่างๆ ไม่ว่าหน้าจอโทรศัพท์ หน้าจอทีวี หรือหน้าจออะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าเฉพาะลูกนะคะ ห้ามเล่น ก็ควรที่จะผู้ใหญ่ด้วย ห้ามเล่นเมื่ออยู่ต่อหน้ากัน ควรที่จะเล่นนะคะ เล่น ด้วยกันอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่ว่าคนนึงอยู่หน้าจอหนึ่ง ผู้ใหญ่อยู่หน้าจอหนึ่ง เด็กอยู่หน้าจอหนึ่งนะคะ ควรที่จะเล่นด้วยกันเมื่อมีเวลาอยู่ด้วยกันห้ามหยิบมือถือห้ามหยิบโทรศัพท์มาเล่นด้วยกันเด็ดขาดนะคะ สิ่งนี้จะช่วยได้ เด็กบางคนอาจจะพูดเร็วก็จริง แต่ว่าพูดภาษาต่างด้าวภาษาอะไรก็ไม่รู้ เป็นภาษาที่เขาดูในหน้าจอนั่นแหละค่ะนะ ซึ่งเป็นพัฒนาการภาษาที่ไม่ดี เด็กหนึ่งปีนะคะ จะพูดได้หนึ่งคำนะคะ ประมาณนี้ทำตามคำสั่งได้พูดได้หนึ่งคำที่มีความหมายนะคะ ที่จริงพัฒนาการด้านภาษาเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นได้รู้ได้ตั้งแต่ประมาณสักเก้าเดือนสิบเดือนแล้วนะคะคุณแม่หนึ่งปีเนี่ยให้เราดูง่ายๆเลยคือหนึ่งคำที่มีความหมายทำตามคำสั่งได้นะคะ พูดได้หนึ่งคำ ถ้าสองปีจะต้องพูดสองคำที่มีความหมายติดต่อกันได้นะคะ ทำตามสั่งได้ดีพูด คุยสนทนาโต้ตอบกันได้นะคะ เมื่อสามปีขึ้นไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณพ่อคุณแม่ไม่แน่ใจก็เวลาพาลูกไปรับวัคซีนนะคะ ให้คุณหมอคุณพยาบาลตรวจพัฒนาการของลูกด้วย นี่คือความรู้ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่นะคะ ที่ ดูแลลูกอยากกระตุ้นให้ลูกมีพัฒนาการภาษาที่ดีนะคะ ฝากไว้ด้วย แล้วก็ข่าวดีสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ และก็คุณแม่ที่เลี้ยงลูกนะคะ หากคุณแม่ยังไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการตั้งครรภ์และก็การเลี้ยงดูลูก โค้ชเปิดคอร์สออนไลน์ สองคอร์สนี้ทั้งคอร์สตั้งครรภ์และก็คอร์สออนไลน์ในการเลี้ยงดูลูก หากคุณแม่ท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม inbox เข้ามาที่เพจโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ